แนะนำ trick ใช้ S Pen ยังไงให้คุ้ม สวัสดีค่ะฟิว mxphone ค่ะ เรียกได้ว่าอีกหนึ่งจุดเด่นของทาง Samsung นะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยมีลูกเล่นเยอะค่ะ และหนึ่งในลูกเล่นนั้นนะคะ ก็คือปากกา S Pen นั่นเองค่ะ รอบนี้นะคะปากกา S Pen เนี่ยเขาก็ได้กลับมาพร้อมกับ S22 Ultra แล้วค่ะ และวันนี้นะคะฟิวก็จะมาแนะนำ trick การใช้ปากกา S Pen ยังไงให้คุ้มกับ Galaxy S22 Ultra ตัวนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่การใช้งาน Screen Off Memo ค่ะ เมื่อเราดึงปากกาออกมาจากตัวเครื่องนะคะ เราก็จะสามารถเรียกใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ค่ะ โดยที่หน้าจอล็อกของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นโน้ตทันที อีกทั้งนะคะ เมื่อหน้าจอของเราล็อกอีกครั้งเนี่ย สิ่งที่จดไว้ก่อนหน้านี้ก็จะไม่หายไปอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้อีกครั้งนะคะ ก็เพียงแค่กดค้างไว้ที่ปุ่ม แค่นี้นะคะ ก็จะสามารถเข้ามาใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ทันทีค่ะ หรือว่าจะเป็นการเรียกโน้ตขึ้นมาแบบด่วน ให้เรานะคะวางตำแหน่งปากกาไว้บนหน้าจอค่ะ แล้วก็กดปากกาค้างไว้ จากนั้นนะคะจิ้มปากกาไปที่หน้าจอ 2 ที หลังจากนั้นนะคะก็จะเรียกใช้งานแอปพลิเคชันโน้ตได้ทันทีค่ะ หรือว่าฟังก์ชันนี้นะคะ เมื่อหน้าจอเราล็อกอยู่เนี่ยแล้วเรากดค้างไปที่ปุ่มกด S Pen ก็จะเป็นการเรียกเปิดใช้งานกล้องได้ทันทีค่ะ โดยที่การใช้งานนี้นะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าไปเป็นการตั้งค่าเรียกใช้งานแอปอื่น ๆ ได้เหนือจากกล้องค่ะ โดยที่เรานะคะจะสามารถตั้งค่าทางลัดเพื่อเรียกใช้แอปได้อย่างรวดเร็วค่ะ มีทั้ง Live Message แปลภาษา หรือว่า Smart Selection ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบมาก ทำได้ทั้งไดคัดรูปแล้วก็นำไปแต่งต่อ หรือว่าจะเป็นการอัดหน้าจอบางส่วนเพื่อเป็นการบันทึกไฟล์ แล้วนำไปแปรรูปเป็นไฟล์ GIF ก็ได้ค่ะ ใช้งานกับการเล่นมีเดียต่างๆสำหรับการเล่นมีเดียนะคะ เมื่อเรากด 1 ครั้งไปที่ปากกานะคะ ก็จะเป็นการเล่นแล้วก็พักมีเดีย หรือว่าถ้าเรากด 2 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเล่น track ถัดไปนั่นเองค่ะ การตั้งค่า Air Action Air Action นี้นะคะ ก็จะสามารถรองรับท่าทางต่างๆ ได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปสัมผัสที่จอ โดยที่เราจะสามารถควบคุมทั้งการเล่น การหยุดวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพได้ ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าเลย ยกตัวอย่างนะคะ เช่นฟิลเนี่ยเลือกใช้ Air Action กับแอป Gallery เมื่อเรานะคะกดค้างไปที่ปุ่มปากกาแอป Gallery นะคะก็จะทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาทันที โดยที่เรานะคะก็จะสามารถทำท่าทางต่างๆ ได้เพื่อที่จะใช้งานหน้าจอได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดค้าง แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ทำท่าปัดปากกาไปทางฝั่งขวาค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการเรียกดูภาพก่อนหน้า หรือว่าจะเป็นการปัดไปทางซ้ายก็จะสามารถเรียกดูภาพถัดไปได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีการควบคุมท่าทางของ S Pen ในมีเดียที่ไม่ได้อยู่ในรายการที่พูดก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะสามารถปัดปากกาขึ้นด้านบนเพื่อเพิ่มระดับเสียง หรือว่าจะทำการปัดลงเพื่อลดระดับเสียง และปัดไปทางซ้ายเพื่อเล่น track ก่อนหน้า หรือว่าปัดไปทางขวาเพื่อเล่น track ถัดไปค่ะ แปลงลายมือต่างๆ ให้กลายเป็นข้อความได้ง่าย ๆ ความสามารถนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะจดโน้ต หรือว่าต้องการที่จะเขียนข้อความต่างๆ แล้วมีการแปลจากลายมือเนี่ยไปเป็นข้อความ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถจดโน้ตได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเขานะคะก็จะสามารถรองรับภาษาอื่นๆ อีกด้วยอยู่ที่เราเข้าไปตั้งค่าได้เลยค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือการเปิดปิดการใช้งาน Air View ค่ะ เมื่อเราวาง S Pen อยู่ที่เหนือหน้าจอนะคะ หน้าจอของเราเนี่ยก็จะแสดงภาพตัวอย่างข้อมูล หรือว่ารูปภาพแล้วก็หน้าเว็บไซต์เป็นตัวอย่างได้ และเมื่อเราเข้าใช้งานแอป Gallery นะคะ เมื่อเราวาง S Pen ไว้ที่เหนือหน้าจอด้านล่าง เราเนี่ยก็จะสามารถใช้การเลื่อนจอลงมาแทนการที่เราเนี่ยจะสัมผัสหน้าจอได้ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยเตือนเราในขณะที่เราต้องการใช้หรือว่าต้องการเก็บ S Pen เนี่ยก็เราเนี่ยสามารถตั้งค่าโทรศัพท์ให้มีการสั่นหรือว่ามีเสียงออกมาได้ เมื่อขณะที่เราเนี่ยเสียบ S Pen หรือว่าถอด S Pen ออกมาจากตัวเครื่องนั่นเองค่ะ และวันนี้ฟิวก็ขอตัวไปเหอะ S Pen ที่มากับ S22 Ultra ก่อนนะคะ หรือว่าหากใครอยากดูรีวิว S22 Ultra รอบนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องของเรา MX Phone ทุกช่องทางค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ